สวัสดีตอนเช้าๆจากประเทศอังกฤษนะคะพี่น้องคะ กว่าจะออกบ้านได้พี่น้อง
How many
A lot.
เนาะตากผ้าบ้านใส่ซักผ้าทุกวันทุกวันจ้ะถ้าอากาศแบบนี้ ตอนเช้าอยู่ที่ประมาณ10องศายังเป็นหนาวหนาวอยู่นะจ๊ะนิดนึง
No.
หนาวอยู่นิดนึงจ้ะ เดี๋ยวตอนบ่ายมาก็ประมาณ20องศา พ่อลูกช่วยกันตากผ้า
It's broken.
What?
Umbrella.
This?
มีคนถามทรายว่าบ้านไอ้ที่เมืองนอก เห็นเขาว่าไม่ให้ตากผ้านอกบ้านเขาว่า ทรายก็รู้แต่ว่าประเทศอังกฤษตากได้นะคะ มันเป็นบางประเทศเท่านั้นจ้ะเนาะบางประเทศทรายไม่รู้ว่าประเทศไหน อเมริกาบางส่วนหรือที่ไหนเนาะจ้ะเขาจะไม่อนุญาตให้ตากผ้านอกบ้าน แต่ประเทศอังกฤษตากได้นะคะ ส่วนใหญ่เขาก็จะตากกันหลังบ้านแบบนี้แหละจ้ะ
Too much white in here.
เออ ก็ผ้าปูที่นอนไงลูก น้องเมลีสวัสดีค่ะแล้วลูก
สวัสดีค่ะ
สูงจังเลยวันนี้ <laughs> โตขึ้นเยอะเลยใช่ไหม สูงมาก <laughs> พ่อไหมเยี่ยม super super husband
Superman.
super husband and super girl สวัสดีจากซ้ายค่ะพี่น้องค่ะ หวังว่าทุกคนจะสบายดีนะจ๊ะ ใครจะเตรียมอาหาร จะไปเที่ยวที่ทะเลวันนี้ มันเป็นวันหยุดของอังกฤษเนาะจ้ะเป็นวันหยุดราชการ ลูกสาวก็หยุดโรงเรียนพอดีก็จะไปเที่ยวพากันไปเที่ยวที่ทะเลก็เลยจะถ่ายบรรยากาศทะเลอังกฤษมาสู่ทุกคนดูเนาะจ้ะเนาะ อังกฤษนี่ มีคนถามว่าบ้านแถวทรายอยู่นี่ อยู่ไกลจากทะเลไหมเนาะค่ะ อังกฤษเป็นเกาะนะจ๊ะเกาะเล็กๆกัน ไม่ไกลที่ไหนที่ไหนก็จะไม่ไกลไม่ไกลทะเลเนาะเราจะไปทะเลทางตะวันออก หรือเราจะไปทะเลทางตะวันตก หรือเราจะไปทะเลด้านไหนเนี่ยนะจ๊ะพี่น้องเพราะมันเป็นแบบเกาะเกาะแบบนี้เนาะ
สวัสดีค่ะ Mum, we can't find the missing pair.
โอ้แม่เอาสงสัยเราออกมาไม่หมดลูก นั่นแหละจ้ะมันเป็นเกาะเล็กๆพี่น้องเนาะก็คือล้อมรอบไปด้วยทะเล เราจะไปทะเลด้านไหนเนาะสำหรับบ้านทรายไปทะเลตรงนี้ที่จะพาไปนี้ขับรถประมาณ1ชั่วโมง10นาที ถ้าไปอีกบางที่ก็1ชั่วโมงครึ่งไม่เกิน2ชั่วโมงแต่ละที่เนาะพี่น้องไม่ไกลค่ะ ไม่ไกลพี่น้องจ้ามาเตรียมอาหารเนาะจ้ะเตรียมอาหารไปกินเพราะว่าอะไร เพราะว่าที่ทะเลแถวที่ทรายไป ร้านอาหารไม่เยอะคิวยาวมากไปรอบที่แล้ว ทรายไม่กินเลยกลับมากินบ้าน
Where is she?
เราก็เลยต้องห่อข้าวไปกิน เป็นเหมือนปิกนิกจะดีกว่าพี่น้องคะทรายชอบทะเลตรงนี้ เพราะว่ามันหมายถึงว่าคน แบบไม่เยอะ หมายถึงมันชายหาดมันยาวมันมีที่ให้นั่งเยอะนะจ๊ะที่ชมวิวเยอะ ตรงนี้จะเป็นที่favorite ของทรายคือเป็นที่ชื่นชอบของทรายทรายไม่ชอบอะไรที่คนเยอะๆแถวสกราบราที่ทรายพาไปคนเยอะ แล้วก็ร้านอาหารก็จะเยอะนั่นคือเป็นชุมชนที่ แบบว่าเมืองท่องเที่ยวใหญ่มากแบบนั้นทรายไม่ค่อยชอบเนาะเป็นผ่านไปผ่านๆได้ อันนี้ไปทั้งวันได้
Wait.
ไป นั่งพาลูกๆพาลูกเล่น
Come on, Carl.
แล้วก็เราก็นั่งกินอาหารนั่งดูเด็กเล่นหมายถึงลูกสาวเลยนะจ๊ะเนาะพี่น้อง ข้าวผัดไข่จ้าพอไม่ชอบใส่แต่น้ำปลานะคะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวจ้ะขาวนิดหน่อย ก็ใส่ไข่ผัดไข่ไปก่อนแล้ว แล้วก็ผักรวมนี่แหละจ้ะ อาหารเราพี่น้องเยอะมากเลย เพื่อนน้องเมลีไปด้วยนะคะก็ชอบดื่มน้ำอัดลมก็เลยเอาไปเผื่อเขา อันนี้จะเป็นน้ำของเด็กๆเนาะจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแซนด์วิชของเด็กน้อย ไส้อันนั้นไส้ช็อกโกแลตกับไส้สตรอเบอรี่แยม อันนี้จะใส่ข้าวผัดให้พ่อไหม ปกติเขาจะใส่อันนั้นพี่น้องเขาจะใส่ซุปให้มันอุ่นนะจ๊ะ มันจะอุ่นอันนี้ใส่ก็เลยใส่ข้าวผัดให้ไหมไว้ในนี้เนาะ แล้วก็เอากล่องไว้ให้เขาไปเทกินตอนนั้นน่ะนะจ๊ะ เทออกมาแล้วก็ตักกิน นี่ อันนี้กล่องนี้ของทราย อันนี้กล่องนี้ของพ่อไม้ แล้วก็เอาช้อนไปด้วยนะคะ พี่น้องคะ อันนี้คือไปปิกนิกจ้ะ นี่คือเนื้อแห้งใส่อบเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะพี่น้องของทราย ต้องมีอะไรที่เผ็ดนิดนึง น้ำพริกปลาดุกฟูจ้ะ แล้วก็สตรอเบอรี่ของเด็กน้อย แล้วก็ขนมพี่น้อง snack เยอะมากเลย กินแบบจุใจค่ะอยากกินอะไรก็กิน อันนี้ก็จะเป็นเค้ก ขาดไม่ได้ก็คือชาค่ะ ที่อังกฤษต้องมีชาใส่ต้องใส่ในนี้มันจะได้อุ่นทั้งวันน่ะนะจ๊ะนี่กำลังทำชาอยู่ ถึงแล้วพี่น้องคะคนเยอะมากหมายถึงว่าที่จอดรถเกือบจะเต็มแล้วเห็นไหมนั่นเราต้องหา
Oh,
เอาฟีบี้เมลี่ look straight to park darling ถึงแล้ว จ้ะพี่น้องใช้เวลา1
We got
ชั่วโมง 20 นาที
the tide's coming, I think.
คนเยอะมากจอดรถไว้ไกลไกลค่ะ เดินเอาเนาะ
Get warmer, the sun's coming out.
ก็อาจจะนู่นลงไปนู่น เดินลงไปนู่นจ้ะ เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูคนเยอะวันนี้วันหยุดจ้ะหนาวหนาวพี่น้อง ทะเลที่อังกฤษไม่มีวันไหนที่จะไม่หนาว
Has the tide come in?
ยังไม่รู้จ้ะ
Why do we walk down here?
หนาว ทุกวันค่ะ
I'm sure you can walk down here.
หมาย ถึงว่าทุกครั้งที่ทรายมาทะเล
You can walk along here.
หนาวตลอดพี่น้อง
Whoa.
โอ้สวนดอกไม้ค่ะ พี่น้อง สวยสวยดูใส่หลงดอกไม้แล้วทีนี้ <laughs> เดินไม่ทันแล้วแล้วเพื่อนน้องเมลี่ฟีบี้มาด้วยจ้ะ
Okay.
ลูพิน สวนสวยๆพี่น้องสวนเพิ่นอันนี้ดอก poppy อะไร poppy หุ่น ทะเลอยู่ข้างล่างนู่นนะ จ้า beautiful come on go my god <laughs> มาจอดรอใส่ สวยดีหมายถึงดอกไม้เพิ่นเฮีย เราต้องเดินลงไปไกลมากๆจ้ะ ตอนนี้10:30ยังไม่เยอะเท่าไหร่จ้ะคนเดี๋ยวสักหน่อยก็เต็ม อันนี้เป็นที่ให้เช่านะคะใครจะเช่านั่งข้างในเปลี่ยนเสื้อผ้าอย่างนี้นะจ๊ะเนาะที่ให้เช่า เนี่ยอันนี้เช่า ที่นั่งนะจ๊ะ1 ชั่วโมง2 ปอนด์2 ชั่วโมงแล้วพวกไซ all day 4 ปอนด์ ประมาณ160 บาทจ้ะ อันตัวหนึ่งเนาะ พี่น้องจ๋าหนาวหนาวแต่ว่าก็ดีจ้ะที่ไม่ลมเหมือนวันที่มากับคุณย่าเนาะ หาดนี้ทรายชอบเพราะว่าคนไม่เยอะขนาดไม่เยอะได้นี่ พี่น้องทรายจะหมุนให้ดูเนาะ360 องศา แดดจ้ะ สองเด็กนั้นไปนั่นแล้วจ้ะไปเล่นน้ำแล้ว ทรายจะหมุนให้ดู นี่จ้ะ ฝั่งนู้นจะเป็นร้านอาหารจ้ะร้านอาหารไม่เยอะเลยจ้ะเด้อนั่นก็เดินชมวิวแล้วก็ตรงเล่นเกมเนาะร้านอาหารมีอยู่2 ร้านน่ะนะจ้ะ หาดยาวไปนู่นมันมีที่ให้เด็กน้อยเล่นพี่น้อง บางหาดแล้วค่ะเขาคือคนเต็มไม่มีที่นั่งเลยอันนี้คือหาดมันยาวก็เลยโอเคมากๆนี่ ไปนู่นจ้ะตั้งแต่พวกทรายเดินมาสองคนนั้นไปเล่นน้ำแล้วคุณจ้ะ <laughs> เฮลี่กับพี่บีไปเล่นน้ำแล้วหนาวหนาวค่ะน้ำเหมือนกับอันนั่นจ้ะเหมือนกับน้ำแช่เย็นเลยจ้ะ หนาวมากๆเย็นเจี๊ยบเลย ที่นี่เนาะจ้ะเขาจะมีนั่นจ้ะที่เป็น เหมือนเรือเล็กๆนะเนาะจ้ะก็คนใส่ชุดสีแดงๆน่ะเขาเรียกว่า lifeguard ก็คือดูแลความปลอดภัยทั่วไปเนาะจ้ะเนาะ สีแดงๆนั่นจ้ะ น้องเมลีกับฟีบี้นู่น นี่จ้ะชุดแดงๆไงล่ะผู้บ่าว lifeguard life ดูแลเรื่องความปลอดภัยนะจ๊ะชุดแดงๆนั้นเมลี่สองคนนี้มากินข้าวแล้วค่ะหิวว่าสัน
Did the what? Why did the
อร่อยไหมคะลูกเมลี่ สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
สองคนนี้สนุกใหญ่เลยจ้ะสองคนนี้ชอบมากๆเลย
I will do it. Okay.
พี่น้องเอ้ยดูคิวจ้ะจากตรงนี้ไปถึงนู่นประมาณเป็นร้อยคน ของ fish and chips จ้ะทรายไม่มารอคิวกินหรอก <laughs> พี่น้อง ถ้ากินก็กลับไปกินบ้านถ้าเป็น fish and chips เราก็เลยห่อข้าวมาจ้ะ พาทุกคนมาชมบรรยากาศ ทะเลอังกฤษในวันหยุดจ้ะ เดี๋ยวทรายจะไปเข้าห้องน้ำก็เลยถือโอกาสถ่ายวิดีโอให้ทุกคนดูด้วยจ้ะ ตรงนี้จะเป็นที่ เหมือนลิฟต์จ้ะลากขึ้นกับลากลงเนาะคนไหนที่เดินไม่ได้คนไหนที่ไม่อยากเดินน่ะนะจ้ะ พวกทรายเดินออกกำลังกายเอานะมันจะ เป็นตั๋วจ้ะซื้อตั๋วให้นั่น ตั๋วขึ้นไปกับตั๋วลงมาจ้ะ ลิฟต์เขาเรียกลิฟต์เหรอจ้ะลิฟต์ลากขึ้นลง ในนี้ก็จะเป็นเกมจ้ะนี่ในนี้นะ เล่นเกมหยอดเหรียญ ทรายไม่เข้าไปเนาะเดี๋ยวทรายจะพาเดินเลาะไปดู บรรยากาศ มาเข้าห้องน้ำจ้ะห้องน้ำเขาก็สะอาดดีสะอาดดีดีพี่น้อง <laughs> น่าเข้าอยู่ปกติแล้วถ้าห้องน้ำแบบ สาธารณะทรายไม่อยากเข้าเนาะ อันนี้สะอาดดี ตรงนี้เป็นที่เดิน ชมวิวจ้ะ พวกทรายอยู่ฝั่งนู้นฝั่งด้านซ้ายนู้นตรงนู้นจ้ะ คนเยอะเหมือนกันค่ะเยอะเพราะว่าเป็นวันหยุดราชการเนาะ วันนี้ วันที่29พฤษภาค่ะ เป็นวันหยุดราชการของอังกฤษ เขาเรียก Bank Holiday จ้ะ บรรยากาศ Saltburn by the Sea พี่น้องจ๋าสวยเหมือนกันค่ะสวยคนละแบบกับบ้านเรา
Be regular the sweets after spending a tenner for us, that's what you're gonna win.
ดีหน่อยวันนี้ไม่ค่อยมีลมจ้ะ ปกติแล้วจะลมแบบโอ้ยลม ยืนไม่ได้เลยค่ะแถวนี้ถ่ายวิดีโอก็ หมายถึงต้องไปปิดเสียงพากย์เพราะว่าลมเสียงดังเนาะจ้ะแต่วันนี้สุดยอดอากาศดีจ้ะ แต่ว่าหนาวอยู่เด้อพี่น้องลมนิดหน่อยหนาว สวยจ้ะแต่ว่าคลื่นแรง ไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำเห็นว่าจ้ะ มีอยู่แต่ไม่เยอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเด็กๆหนาวกันค่ะเล่นแล้วก็หนาวแบบหนาว หนาวหนาวพี่น้อง <laughs> อายุบอมีนุบ
Bit breezy, isn't it?
เยี่ยลมแล้วมันหนาวว่าสันไหมคือว่าถ้าลม น้ำลงแล้วจ้ะน้ำอยู่ไกลแล้วสายจะพาเดินลงไปดูสองคนนั้นไปเล่นน้ำนู่นแล้ว นู่นทางนู่น น้ำขึ้นน้ำลงมาเนาะจ้ะเนาะ ลงไปนู่นแล้วจะพูดสู่ฟังเนาะที่เขามีธงจ้ะเฉพาะหาดนี้นะที่ทรายรู้มีธงสีตัวนั้นค่ะแดงกับเหลือง กับฝั่งนู้นเหมือนกันเขาให้เล่นเนาะใครอยากเล่นแบบว่าปลอดภัยที่สุดก็คือเล่นน้ำเฉพาะ แถวตรงนี้นะคะจากเขตตัวนี้ถึงเขตตรงนู้นเพราะว่าเขาจะมีคนดูนะจ๊ะก็คือคนช่วยเหลือถ้ามีอะไรนี่ที่มีรถแล้วก็เสื้อแดงๆที่ทรายพูดให้ฟังว่ามีเป็น lifeguard นั่นไหมคะ เนาะเขาจะมีเฉพาะอยู่ตรงนี้นะเขาจะประกาศให้นะคะว่าคุณถ้าคุณอยากเล่นปลอดภัยก็เล่นจากตรงนี้ถึงตรงนี้นะจ๊ะเนาะแค่นี้นอกนั้นก็ ไม่มี lifeguard lifeguard ก็จะ life ที่แปลว่าชีวิตช่วยชีวิตนะอยู่แถวนี้เนาะค่ะพี่น้องน้ำเย็นเย็นพี่น้อง นี่ รถไอ้คนที่เขาดูช่วยเหลือน่ะนะจ๊ะ ดู น้ำเย็นเย็น เย็นมากเลยพี่น้อง ใส่ทาเล็บสีม่วง จ้าหนาวมากเลย ดูคุณเพื่อนไม่ดีอยู่นู่น โอ้ ยหนาวพี่น้องหนาว ขาเพิ่งได้ถูกน้ำนี่แหละตั้งแต่มา <laughs> ขึ้นมันแรงโอ้ย นี่จ้ะได้พาลงมา เล่นน้ำป๊าด น้ำเย็นกว่าน้ำในตู้เย็นเราอีกพี่น้องเอ้ย จนขาจะแข็ง <laughs> ไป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 ใส่ไปแล้วแต่พาเดินมาดูเฉยๆ ที่ล้างเท้า กลับแล้วจ้าพี่น้องคะ4 โมงเย็นแล้วคุณ สองสาว <laughs> Come on you too <laughs> ปีนขึ้นมายังกับปีนเขาพี่น้องเอ้ย
We're faster than you.
โอเค good come on
Oh, you've heard about the hare and the tortoise. We are in the park.
หอบเลยพี่น้องจ๋า หมายถึงว่าปีนลงมาจากนู้นจ้ะขึ้นมาข้างบน <laughs> ออกกำลังกายไปในตัวคุณสองสาว กลับแล้วจ้ะ สนุกดีจ้ะ แต่ว่าหนาวนี่ ตอนนี้อุ่นแล้ว เพราะว่าใส่เสื้อสองชั้นนั่นนี่พี่น้อง เสื้อตัวนี้แล้วก็เสื้อยีนข้างในอีกตัว เพราะมันหนาวข้างล่างเนาะ แต่ขึ้นมาข้างบนนี่โอเคอยู่ นั่นแหละจ้ะ โอเค จบทริปของเราวันนี้นะจ๊ะ ที่เอามาฝากทุกคน เออ ไปไป 10 minute darling มันอยากไปเล่นตรงนั้นก็เลยบอกว่า10นาทีไปสิจ้ะเนาะนั่นแหละเป็น day out จ้ะ ในวันหยุดก็พาลูกๆมาเที่ยวนี่ละเหมือนบ้านเรานั่นแหละจ้ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันทะเลต่างกันจ้ะ ทะเลหนาวจ้ะ <laughs> เนาะแล้วล่ะไปแล้วอีหลีจ้ะขับรถกลับบ้านก็ประมาณ1ชั่วโมง20ถ้ารถติดก็1ชั่วโมงครึ่ง แล้วเจอกันจ้ะ โอเค บ๊ายบาย